มาทำอะไรที่นี่
เฮ้ย พี่ๆ ใช่แม่นาง“ตะเคียน”ไหมครับ แม่นางมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
พวกเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ไหม ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ พวกเจ้าจงรีบออกไปซะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในป่าเช่นเคยนะครับ มากับน้องมอสนะพี่
ครับผม สวัสดีครับ
ๆก็วันนี้นะผมกับน้องมอสเนี่ยจะพาพี่ๆ FC เนี่ยเข้าไปดู บ้านร้างนะทุกคนก็เป็นไม่รู้ว่าใช่บ้านร้างหรือเปล่านะครับ
ใช่
เหมือน เป็นของโบราณของคนลับแลนะครับ เหมือนจะมีคนมาสร้างแต่ว่าน่าจะยังไม่เสร็จนะพี่ๆ
ใช่
ก็ตอนที่ผมเนี่ยได้มาหาตามหาลุงยักษ์นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้เจอนะ ก็ผมจะลองกลับไปดูนะครับว่า ตรงนั้นเนี่ยมันคือ อะไรกันแน่นะครับพี่ๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ป่าที่นี่ก็ ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ ผม ก็เหมือนจะเป็น บ้านเก่านะที่สร้างยังไม่เสร็จนะครับ มันจะมีแท้งคล้ายๆกับแท้งน้ำนะทุกคน ไม่รู้ว่าใช่แท้งน้ำหรือเปล่านะ ผมดูแล้วเหมือนคล้ายๆกับ พวก โลงศพเลยนะครับ ที่สร้างไว้กับปูนนะครับพี่ๆอยู่ข้างหน้านู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ลองเดินขึ้นไปนะ ไม่รู้ว่าผมเองเนี่ย จะเจอหรือเปล่านะครับ ผมเองก็ไม่ได้มานานแล้วนะ เพราะว่าเหมือนผมเดินมาแล้วเป็น ผมเดินบังเอิญมาเจอนะครับผม นะครับ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ย รีบไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเรามาเนี่ยก็10 โมงแล้วนะครับ โอเคน้องมอสพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่านะครับ ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องมอสเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคทุกคนไป นี่นะครับพี่ๆเราเนี่ยจะต้อง เดินเข้ามาอยู่ในป่านะ ป่าที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะรกเลยนะครับ
ตอนนี้แบบ ไม่ที่แบบว่า แบบไกลมากเลย
ผมเนี่ยก็จำ ทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับพี่ๆ ก็บางทีเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นะเนื่องจากเราอยู่บนเขา สูงนะครับ แล้วก็อาจจะมีเสียงรถท่อดังเนี่ย เข้ามา ในกล้องนะครับ อาจจะนะพี่ๆเพราะว่าผมเนี่ยได้ยินอยู่ นะครับ ทางไหนดีอะมอสตรงนี้มันรกอะ ทางนี้ ไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่ผมเจอเนี่ยใช่ โลงศพเก่าหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ดูให้แน่ใจไปเลยนะครับว่า มันคืออะไรกันแน่นะครับ ก็รอบที่แล้วที่ผมมาคนเดียวใช่ไหมพี่ๆผมเนี่ยไม่กล้าเข้าไปดูนะเนื่องจากผมมาคนเดียวนะครับ
เด็กคนนั้นนะ มาเป็นช่วงที่เหตุด้วยนะพี่
นี่ทุกคนเราเจอกับ ขนนกนะ
นกอะไรพี่
ไม่รู้ว่าคล้ายๆนกแก้วเลยเพราะว่า มันออกสีเขียวๆไงมอด นี่
อืม
ขนของมันสีเขียว
อะไร
ก็ป่าที่นี่ก็ รกนะครับเป็นต้นไม้เล็กๆนะ ส่วนมากเราจะเจอแต่ พวกต้นหนามนะพี่ FC
มากก็
นี่นะครับ
ผมมากเลยนะ ก็เลยแบบ มากับเพื่อนด้วย
มอส ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหม
กินอะไรพี่
เนี่ยรู้สึกว่าเราจะได้กลิ่นอะไรเหม็นๆสักอย่างหนึ่ง
เหม็นมาก
เหม็นมากเลยนะพี่
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรนะครับเหม็นมาก
แต่พี่จำทางได้นะ
เนี่ยเจอแล้ว
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะ
ใช่ พี่
เดี๋ยวภาษา เนี่ยมอส ไม่รู้ว่ามัน
เหมือนแบบลงเผาศพหรือว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ก็ดูแล้วก็สังเกตดูแล้วเหมือนเป็นโลงศพเก่าเลยนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับแล้วก็มีถุงปุ๋ยเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมีทั้งถุงปุ๋ยและทั้งขยะ เยอะมากนี่ เราไม่ควรจับมือเปล่านะครับ
ใช่
กลิ่นเหม็นมากอ่ะ เหมือนมีอะไรตายอะมอส
ใช่พี่ มันจะหลุมอะไรไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหลุมอะไรนะ แต่ดูแล้วน่าจะ สร้างไว้ตั้งนานแล้วนะครับทุกคน
ใช่
ไม่รู้ว่าใช่ ที่ลับแลหรือเปล่านะครับเพราะว่ามี ปูนแบบนี้นะก็ต้องบอกนะว่าในป่าในเขาไม่รู้ว่ามีแบบนี้ได้ยังไงนะป่าที่นี่เนี่ยเล็กมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องเดินไปนู่นอีกมอสมีอีก
นี่ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ผมก็ ไม่เคยแบบไม่ค่อยได้มานะ ก็อาจจะไม่รู้
ไม่รู้ว่าใช่ที่ลับแลเก่าหรือเปล่า ในป่าในเขาลึกแบบนี้เนี่ย มีปูนได้ยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็งงมาก นี่ขวดน้ำเก่าก็มีนะ เดี๋ยวเราต้อง ดูนะว่าอยู่ตรงไหนมอสเพราะว่าพี่เองก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันอะอยู่บริเวณแถวนี้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูว่า มันใช่หลุมศพเก่าหรือเปล่านะ ตรงไหนนะ มันมีอยู่ ตอนที่พี่มาคนเดียวนี่คือพี่ตกใจเลย
อืม เป็นเมื่ออะไรอ่ะ
มันเหมือนกันแบบนั้นแหละ
อืม
ไม่รู้ใช่แต่มันจะใหญ่กว่า
ใช่กว่าใช่ไหม
ใช่มันใหญ่กว่า
แล้วนี่คืออะไร
นะ
นี่
ทุกคน เหมือนเป็น เตา
เตาเผาถ่านอะ
เหมือนเป็นเตาเผาถ่านเก่าเลยนะครับ
ใช่
นี่ มันแตกไปแล้ว
มีสองหลุมพี่
นะ
นี่ อะไรเนี่ย
เหมือนเลยนะ
ใช่เหมือนมีสองหลุมนะ หลุมนู้นกับหลุมนี้
เหมือนเตาเผาเก่าเลย เตาเผาถ่านเก่านะครับ
ใช่ อะไรโอ้ อยู่ไหน
เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน
อ่า
ไปได้ไหมฝั่งนี้ไปฝั่งนี้มอสเพราะว่าฝั่งนั้นมันรก ได้ยินเสียงแล้ว เสียงนก นั่นน่ะเจอแล้ว
ไป
เจอไหมพี่นู่นนะ เจอไหมมอสตรงนู้นน่ะ กลิ่นเหม็นเลยอะ
อือหือ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าลองไปดูนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับพี่
ใช่ครับผม
ไประวังนะหนามเยอะมากตรงนี้
ก็เยอะด้วย
มอส
ฮะ
มันเป็นห้องน้ำเหรอ
หนาพี่
แต่ว่ามันมีคราบคล้ายๆกับ อะไรไม่รู้นะ
ใช่
เหมือนมันจะเปียกๆกับพี่ๆเจอไหม มันชื้นๆนะครับ
ดูเหมือนชื้นๆนะ
แล้วก็มีแบบโถนั่งขี้ด้วยนะพี่ๆ
ไม่ใช่อะไรพี่ คนนี้นี่
เจอไหมทุกคน มีส้วมด้วยนะ เฮ้ย ในป่าลึกขนาดนี้มันมีได้ไงอะ ลองเข้าไปดูไหม มากล้าไปปะ
ไปสองคนละ
ให้มันรู้ให้มันแน่ใจไปเลยนะ
ใช่
อุ้ยแต่มันรกนะ
ผมล็อกอะพี่
เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิลองกล้องเข้าไปดู อ๋อ มันมีน้ำนะครับ
ใช่นะ
ฝั่งนู้นมีอะไร
ไม่มีอะไรพี่มันแห้ง
มันแห้งใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยมันมีน้ำนะพี่ FC
ใช่ ที่เราเจอที่ชีวิตเรามันอาจจะซึมก็ได้ นี่นะ
เราก็คิดว่าพวกหลงศพอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่
นี่นะ มันเป็น แท้งน้ำเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าแปลกมากมันมาอยู่นี่ได้ไง
ใช่ครับ ที่นี่คือป่าลึกเลยนะ ขอก่อน เอาไงดี
เดี๋ยวเรากลับไปดูฝั่งนู้นไหม ก็น่าจะเป็นน้ำเก่าไปดูฝั่งนู้นว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะที่เราเจอเมื่อกี้
ใช่พี่
แต่ว่ามันรกมากเลยนะมอส
ใช่
นี่ตรงนี้ก็มีแบบแผ่นปูนเลยนะ
ใช่นี่
ก็เราไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ๆว่า ตรงนี้เนี่ย มันเคยเป็นที่ หมู่บ้านลับแลเก่าหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีแบบปูนอย่างนี้ด้วยนะแต่ว่าในป่าในเขาแบบนี้ไม่น่ามีแบบนี้นะครับ ป่าที่นี่ก็ไกลนะ แล้วก็ ดูดิทุกคนขึ้นแบบขึ้นขี้ตะไคร่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินสำรวจดูนะว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างนะพี่ๆมันมีอะไรที่มันแปลกๆบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองเดินดูนะเดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปดูข้างบนนะ
ใช่
ไปทุกคน ตอนนี้นะครับพี่ๆ FC ลมเนี่ย มาแรงมาก นะครับ มาไม่หยุดเลยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมกับน้องมอสเนี่ยก็ได้เดินหา ว่ามีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่เจอนะครับมีแค่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะทุกคน โหเมื่อกี้ลมแรงมากเราเนี่ยต้องมานั่งหลบ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะน้องมอส
ใช่
ก็ตอนที่เราเดินเนี่ยเจออะไรไหม
ไม่เจออะไรเลยพี่เจอ
ไม่เจอเลยใช่ไหม
แค่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ใช่
แต่ว่าเราก็เจอพวกเศ
แก้ว
ษแก้วแล้วก็ถ้วยเก่าๆนะครับ
ใช่
เยอะมากเลยนะไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ย มันเป็นหมู่บ้านลับแลเก่าหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เราก็ยังไม่รู้นะว่าที่นี่เนี่ย มันคือที่อะไรกันแน่นะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยมันเป็นน้ำมันมีน้ำด้วยนะทุกคน ก็ที่แรกที่ผมมาคนเดียวผมก็คิดว่าเป็น โลงศพเก่านะครับแต่ว่าไม่ใช่ นะครับแปลกมากไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ย มันมีได้ไงนะครับ พวกปูนเนี่ย เพราะว่าที่นี่เนี่ยอยู่ในป่านะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะ เดินดูอีกสักพักหนึ่งนะแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วแหละเพราะว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนแต่เมื่อกี้เนี่ยแปลกมากมีลมเนี่ยมาแรงมากเลยนะครับทุกคน เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงอะไรพี่
มันมีเสียงเด็กนะครับพี่ เฮ้ย
เฮ้ย ใครพี่
พี่ เจอไหม ใครไม่รู้นะยืนมองเราแต่ไกลเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ยืนมองเราแต่ไกลนะอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน มอส
ฮะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้พี่
ใส่ชุดดำแล้วก็ใส่ผ้าถุงด้วยนะครับผม สวัสดีครับ มองไง
เขาไปหาเขาไหม
ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย จะลองเข้าไปหาดูนะ ไม่รู้ว่าใครยืนมองเรานะครับผม ไปทุกคน นี่นะครับทุกคน ผมไม่รู้นะว่า เขาคือใครนะครับ ผมนี่ยาวเหยียดเลยนะครับ ดูลักษณะแล้วเหมือนจะเป็นผู้หญิงด้วยนะ
เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะตอบของใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
เฮ้ย พี่ๆ ใช่แม่นาง“ตะเคียน”ไหมครับ เอ้าแม่นางมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่
ผมแค่มาสำรวจดูครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่อะไร
ใช่ครับ
พวกเจ้าอยากมีชีวิตอยู่ไหม ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ พวกเจ้าจงรีบออกไปซะ
โหน้องมอส แม่นางบอกให้เรารีบออกไป
ใช่
แล้วแม่นางมาที่นี่ได้ไงครับ แม่นางไม่ตอบนะพี่ๆ น่าจะเป็นแม่นางนะเพราะว่าผมจำเสียงแล้วก็จำ เสื้อได้นะครับ แม่นาง“ตะเคียน”นะครับ
อืม
แปลกมากทุกคน แม่นางมาที่นี่ได้ไงไม่รู้นะครับ
พวกเจ้าจงรีบกลับไป
ให้ผมรีบออกจากที่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ รู้ไหมที่นี่มันอันตรายมาก
อ๋อ ที่นี่เนี่ยมันอันตรายมาก แล้วแม่นางมาที่นี่ได้ไงครับ
ข้ามีลางสังหรณ์ไม่ดีข้าเลยมา
อืม
อ๋อ แม่นาง“ตะเคียน”เนี่ยบอกนะว่า ลางสังหรณ์ไม่ดีใช่ไหมมอส
ใช่พี่
ก็เลยแบบมานะครับแปลกมาก แม่นางรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่กัน โอ้ย ลมแรงมากทุกคน
อุ้ย
พวกเจ้าจงรีบกลับไปซะ
ให้ผมรีบกลับไปใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วแม่นางไม่กลับไปด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวข้าเนี่ยจะกลับแล้ว
โอ้โห ทุกคน เราว่าเรารีบกลับกันดีกว่าไหมมอส
ไปพี่
เพราะว่าแม่นางเนี่ยอยู่ๆก็มาบอกให้เรารีบกลับไป อีกอย่างนะมาที่นี่ได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่
ใช่ ใช่ครับผม
จงรีบกลับซะ
ให้เรารีบกลับใช่ไหมครับ
ใช่
ที่นี่มันอันตรายเหรอ
ที่นี่อันตรายมาก
ทุกคนก็ดูนะว่าใช่แม่นางจริงหรือเปล่า โอ้ย มอส เอาไง
เราต้องรีบกลับกันดีกว่า เพราะแม่นางก็มาเตือนเราถึงนี่แล้วอะ
ใช่ แม่นางน่าจะเป็นห่วงพวกเรานะครับ
ใช่ บางทีเนี่ยถ้าเรายังไม่รีบกลับเนี่ยเราอาจจะเจอสิ่งอะไรก็ได้
อาจจะเป็นไปได้นะ
ใช่
โหหรือว่าเรา ที่แรกเราก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง
ใช่พี่ แล้วก็อยู่ดีลมก็พัดมา
ใช่ลมเนี่ยพัดมาแรงมาก
แรงมาก เอาไงดี
โอเคนะครับพี่ FC เดี๋ยว ให้เรารีบกลับเลยใช่ไหมครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะ ท่านเนี่ยก็ไม่บอกนะว่าที่นี่เนี่ย มันเป็นที่อะไรนะครับผมโอเคทุกคน เราทางที่เดียเรารีบกลับดีกว่านะเพราะว่าแม่นางเนี่ยมาเตือนเราถึงนี่เลยนะครับผม
ใช่
โอเคทุกคนไปก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบหาทางออกจากที่นี่ก่อนนะ
เรา
ไปทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมแล้วก็น้องมอสเนี่ยได้ออกมาจากป่าที่ผมเนี่ยไปพิสูจน์ดูแล้วนะครับ ก็ที่ผมไปดูเนี่ยมันไม่ใช่หลุมศพเก่านะพี่ๆมันเหมือนเป็นแท้งน้ำแล้วก็ มีคล้ายๆกับส้วมเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ลับแลเก่าหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นที่สมัย ก่อนนะพี่ๆดีนะที่เราเนี่ยเจอแม่นางตะเคียนเนี่ย ไล่เราให้กลับไปนะเพราะว่าที่นั้นเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ
ใช่
ไม่รู้นะว่าแม่นางเนี่ยรู้ได้ไงนะว่าเราเนี่ยมาที่นี่กันนะครับผม งงมากเลยนะครับ ก็แม่นางเนี่ยได้บอกเรานะว่า ถ้ายังอยากมีชีวิตเนี่ยให้รีบกลับไป
รีบกลับ ใช่ครับผม
ไม่งั้นเนี่ยเราสองคนอาจจะไม่มีโอกาส รอดกลับไปนะครับ
ใช่
ผมเนี่ยงงมาก นะแม่นางตะเคียนเนี่ย มาที่นี่ได้ไงไม่รู้นะครับผม ผมเองเนี่ยยังงงเลยนะครับ นะตอนนี้เราก็ได้เดินออกมาจากป่าแล้วนะครับก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นทางกลับของเรานะพี่ๆนะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับมันไม่ใช่ โลงศพเก่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่
ใช่
แต่ว่าเหมือนจะเป็น พวก บ้านโบราณหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องมอสเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบายมอส